มามะมาอัญเชิญโทเค็นกันต่อกับการ์ดเวทมนต์อัญเชิญ Token Part สอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันนะกับการ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์ในการอัญเชิญโทเค็นออกมานะครับ ซึ่งใน part ที่แล้วทำไปก็โอ้ มีท่านผู้ชมหลายคนเนาะที่ก็คุ้นเคยกับการ์ดบางใบ แล้วก็เอาไปใช้กันอย่างสนุกสนาน แล้วก็มีให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้การ์ดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ อันนี้ผมแบบซาบซึ้งใจจริงๆนะทำจักรวาลการ์ดยูกิโอเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่เซียนเล่นการ์ดเก่งเหมือนจานหมีอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นเซียนเกมขั้นเทพคือประมาณว่าฝีมือไม่ถึงขั้นนะครับ แต่สนใจมากๆอะไรเงี้ยก็เลยศึกษาการ์ดแล้วก็อยากได้รับมุมมองจากคนที่ก็เล่นการ์ดนู่นการ์ดนี่ด้วยอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องขอบคุณจริงๆ ที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันแบบนี้นะ ซึ่งหวังว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเคยนะครับผมฟังข้อมูลกันเสร็จแล้วมีใครคุ้นเคยการ์ดใบไหนหรือฟังเอฟเฟกต์แล้วมีการวิเคราะห์แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาแชร์มุมมองกันด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็จะตก สิบ กว่าใบนะครับผมที่เป็น part สองนะครับแล้วก็ไล่ไปจนครบ สี่ part ตามที่ผมได้ plan เอาไว้เลยเนาะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปรู้จักการ์ดทีละใบสำหรับในคลิปนี้ เริ่มที่ใบแรกครับผม Worm Bed ครับ Worm Bed เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดใบนี้นะครับถ้าเราจะใช้งานมันนะ เราจะต้องมีมอนสเตอร์เผ่าแมลงอยู่บน field ของเราครับแล้วทีนี้เราก็อัญเชิญ Worm Token ลงไปบน field โดยที่ว่า Worm Token จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับโดย Worm Token ก็จะถูกอัญเชิญไปบน monster zone ของเรา สอง ตัวนะครับแล้วทีนี้เงื่อนไขของการ์ดใบนี้ที่พ่วงท้ายมาก็คือว่าใน turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษตัวที่เป็นเลเวลสามหรือเลเวลสี่ได้นะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้มีชื่อว่ากำแพงไฟสีแดงเพลิงครับกำแพงไฟสีแดงเพลิงเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ใช้ได้ตอนที่สุสานของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อลาวาวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเอา remove ออกจากเกมตามจำนวนที่เราต้องการ แล้วเมื่อเรา remove ไปกี่ตัว เราสามารถอัญเชิญลาวาวโทเค็นลงไปบน field ของเราตามจำนวนที่เรา remove ไปครับซึ่งลาวาวโทเค็นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟเผาไฟเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับโดยต้องถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปในสภาพตั้งป้องกันนะครับและการ์ดใบต่อมานะครับผม Battle Walls ครับ Battle Walls เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเมื่อเราใช้งานมันเลือกมอนสเตอร์ synchro หนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับหลังจากนั้นให้เราอัญเชิญ Walls Token หนึ่งตัวลงไปบน field ของเราแบบพิเศษ โดย Walls Token ตัวนั้นจะเป็นตัวก๊อปเกรด A เลยครับคือธาตุเผ่าเลเวลพลังโจมตีพลังป้องกันเท่ากับมอนสเตอร์ synchro ตัวที่เราเลือกไว้บน field เนาะโดยโทเค็นที่ถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับถ้ามันทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นใดๆจากมอนสเตอร์โทเค็นตัวนี้จะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย และการ์ดใบต่อมา Photon Sanctuary ครับ Photon Sanctuary เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับโดยการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือง่ายๆเลยครับอัญเชิญ Photon Token ลงไปบน field ของเรา สอง ตัวในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษ โดย Photon Token จะเป็นเผ่าสายฟ้าธาตุแสงเลเวลสี่พลังโจมตี สองพัน ป้องกันศูนย์นะครับซึ่งถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า เขาเขียนไว้ว่าโทเค็นตัวนี้มันไม่สามารถโจมตีได้ครับแล้วก็ไม่สามารถถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ได้อะแต่ว่าไม่ได้ถูกห้ามใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะเหมาะกับการอัญเชิญ Exceed มากกว่านะครับและทีนี้ turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติแบบ reverse หรือแบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุแสงเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Vertical Landing ครับ Vertical Landing เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับเมื่อเรามีการใช้งานมันแล้ว Release Monster ธาตุลมตามจำนวนที่ต้องการบน field ของเรานะครับยกเว้นตัวที่เป็นโทเค็นเองนะพอ Release เสร็จแล้วเราจะสามารถอัญเชิญ Mega Phantom Beast Token ลงไปบน field ของเราได้ซึ่งโทเค็นจะออกมาตามจำนวนมอนสเตอร์ที่เรา release ไปนั่นแหละครับทีนี้ Mega Phantom Beast Token นะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุลมเผ่าเครื่องจักรเลเวลสามพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับโดยที่ว่าการ์ด Vertical Landing นี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาครับผม Cover Carnival ครับ Cover Carnival เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วให้เราอัญเชิญ Cover Token ลงไปบน field ของเราสามตัวแบบพิเศษโดยที่ว่า Cover Token จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับซึ่งเจ้าโทเค็นตัวนี้ไม่สามารถใช้ในการ release ใดๆได้นะและนอกจากนั้นแล้วตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน Monster Zone เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้ด้วยครับหลังจากที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้นะครับผมจนกว่าจะจบ turn นะอีกฝ่ายจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์ตัวอื่นนอกจากเจ้า Cover Token นี้ในการโจมตีได้นั่นเองครับชื่อภาษาญี่ปุ่นรู้สึกว่ามันจะใช้คำว่าคาบ้านะครับซึ่งคาบ้าน่าจะเป็นการเพี้ยนเสียงมาจากคำว่าคาบะที่แปลว่าฮิปโปนะครับสังเกตได้ว่าชื่อการ์ดภาษาอังกฤษของการ์ดใบนี้ก็จะเป็น Hippo Carnival นั่นเองครับเออแค่เอาภาษาญี่ปุ่นมาปรับเสียงแล้วก็ตั้งเป็นชื่อการ์ดเท่านั้นนะครับซึ่งดูจาก artwork ของการ์ดแล้วก็ชัดแหละว่ามันคือฮิปโปนั่นเองเนาะและการ์ดใบต่อมาเลยครับผม Void Expansion ครับ Void Expansion เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มี สาม อย่างนะครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง ใช้งานได้ตอน Standby Phase ของเราคืออัญเชิญ Infernoid Token ลงไปบน field ของเรา หนึ่ง ตัวแบบพิเศษครับโดย Infernoid Token จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุไฟเผ่าปีศาจเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Infernoid จะทำการอัญเชิญตัวมันเองลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกของตัวมันนะครับเราสามารถ remove monster Infernoid จากบน field แล้วก็ remove ออกจากเกมไปได้ และเอฟเฟกที่สามนะครับผมคือถ้าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ติดชื่อ Infernoid อยู่เนี่ยเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งจะทำการเลือกเป้าโจมตีมายัง field ของเรานะครับผมอีกฝ่ายจะเลือกโจมตีได้เฉพาะตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดเท่านั้นครับนอกจากเรื่องการโจมตีแล้วก็คือเรื่องการใช้เอฟเฟกในการเล็งเป้านะครับก็เล็งไปได้เฉพาะตัวที่พลังโจมตีสูงสุดและการ์ดใบต่อมาซากปรักหักพังมังกรยักษ์ครับซากปรักหักพังมังกรยักษ์เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีถึง สาม อย่างเลยนะครับก็คืออันที่หนึ่งถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่ามังกรที่เป็นเลเวลเจ็ดหรือเลเวลแปดอยู่นะถ้าบน field ตอนนั้นมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่ไม่ใช่มาจากสุสานเนี่ยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาตัวนั้นเอฟเฟกจะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ส่วนเอฟเฟกที่สองก็คือ turn ละครั้งนะครับถ้าหากว่ามีการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา เราสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งใบนะครับผมเอาการ์ดใบนั้นส่งลงสุสานหลังจากนั้น ให้เราเอาโทเค็นมังกรยักษ์หนึ่งตัวอัญเชิญลงไปบน field ของเราแบบพิเศษได้นะครับโดยโทเค็นมังกรยักษ์นั้นจะเป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรธาตุแสงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับและเอฟเฟกต์ที่สามของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานปุ๊บเราสามารถเอามอนสเตอร์เผ่ามังกรเลเวลเจ็ดหรือเลเวลแปดจากบน field หรือจากบนมือของเรานะครับเอาหนึ่งตัวนั้นส่งลงสุสานไปแล้วก็เอาการ์ดซากปรักหักพังมังกรยักษ์นี้กลับขึ้นมือมาได้ครับและการ์ดใบต่อมานะครับผม Super Cover Carnival ครับ Super Cover Carnival เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมแหมมาอีกแล้วน้องฮิปโปนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถเอามอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Intermate Discover Hippo หนึ่งตัวจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานนะหนึ่งตัวอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับหลังจากนั้นให้เราอัญเชิญ Cover Token ลงไปบน field ของเราเท่าที่เป็นไปได้ครับผมเท่าที่เป็นไปได้ก็คือ field ว่างเท่าไหร่ก็อัญเชิญเท่านั้นเลยนะโดยเจ้า Cover Token ก็เป็นตัวเดิมนะครับผมที่ว่ามันเป็นมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าธาตุดินเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับโดยเจ้าโทเค็นตัวนั้นก็ release ไม่ได้นะครับและตราบใดที่ตัวของโทเค็นนั้นยังอยู่บน field เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ได้นะครับและเสริมให้ว่าใน turn ที่การ์ดใบนี้ถูกใช้งานมานะครับถ้าเป็น turn ของอีกฝ่ายอีกฝ่ายจะสามารถเลือกโจมตีได้เฉพาะเจ้า Cover Token นั่นเองครับและการ์ดใบต่อมานะครับผม Anti-Gear Catapult ครับ Anti-Gear Catapult ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับสังเกตว่าตอนนี้เริ่มเห็นการ์ดเรียกโทเค็นของหลากหลายซีรีส์เข้ามากันแล้วนะฮะโดยการ์ดใบนี้นะครับก็มีสองเอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าบน field ของเราตอนนั้นไม่มีมอนสเตอร์อยู่เราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปและทีนี้เอามอนสเตอร์ติดชื่อ Anti-Gear หนึ่งตัวจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field แบบไร้เงื่อนไขครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้หลังจากนั้นเลือกการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปหลังจากนั้นอัญเชิญ Anti-Gear Token หนึ่งตัวลงไปบน field ของเราแบบพิเศษโดยที่ว่า Anti-Gear Token ก็จะเป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับและการ์ดใบต่อมานะครับผมนครมายาแปซิฟิสครับนครมายาแปซิฟิสเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ตามกฎแล้วนะครับให้นับว่ามันเป็นการ์ด field ทะเลนะครับและเอฟเฟกของมันจะมีสองอย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกที่หนึ่งของมันนะครับผมคือ turn ละครั้งถ้าหากว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวลงมาบน field แบบพิเศษหรือแบบปกติก็ได้นะครับเราจะสามารถเอาการ์ดติดชื่อมังกรแสงมายาหนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ส่วนเอฟเฟกที่สองนะครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นไม่มีโทเค็นอยู่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งใช้งานเอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญโทเค็นมังกรแสงมายาหนึ่งตัวลงไปบน field ของเราแบบพิเศษได้ครับซึ่งโทเค็นมังกรแสงมายานะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำเผ่ามังกรมายาเลเวลแปดพลังโจมตีป้องกัน สองพัน ครับและการ์ดใบต่อมาครับผม Lost World ครับ Lost World เป็นการ์ดเวทมนต์ field ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ มีทั้งหมด สี่ เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผม เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยครับผม มอนสเตอร์ที่ไม่ใช่เผ่ามังกรบน field ทั้งหมดพลังโจมตีป้องกันจะลดลง ห้าร้อย point และเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ turn ละครั้งถ้าหากว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์ลงมาบน field แบบปกติหรือแบบพิเศษได้ เราจะสามารถอัญเชิญโทเค็นจูราเอกลงไปบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับโดยที่ว่าไอจูราเอกนั้นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์เลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับผมโดยอัญเชิญลงไปในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษนะและเอฟเฟกต์ที่สามนะครับผมคือตราบใดที่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีโทเค็นอยู่นั้นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใดๆนะครับจะไม่สามารถเล็งเป้าไปยังการ์ดใบอื่นนอกจากตัวที่เป็นโทเค็นบน field ของเขานั่นเองครับผมและต่อมานะครับเอฟเฟกต์สุดท้ายของการ์ดใบนี้คือ turn ละครั้งถ้าหากว่ามอนสเตอร์ธรรมดาที่อยู่บน field จะถูกทำลายจากการต่อสู้หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดนะเราสามารถที่จะเลือกทำลายมอนสเตอร์เผ่าไดโนเสาร์จากบนมือหรือจากใน deck ของเราแทนจำนวนการทำลายนั้นได้ครับซึ่งอันนี้ถือว่าเหมาะเนาะกับการที่ว่าเวลาที่อาจจะโดนการ์ดพวกกวาด field อย่างนี้เราก็สามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์นี้ทำลายมอนสเตอร์เพื่อป้องกันมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ได้นั่นเองครับผมและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้าย One Time Passcode ครับ One Time Passcode เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นซึ่งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันก็ง่ายๆเลยครับอัญเชิญ Security Token ลงไปบน field ของเราหนึ่งตัวในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษโดยเจ้า Security Token นั้นจะเป็นมอนสเตอร์ธาตุแสงเผ่าไซเบิร์ดเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน สองพัน ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เรียกโทเค็นได้นะครับที่เป็นการ์ดเวทมนต์เนาะสำหรับคลิปนี้ที่เป็น part สองนะครับท่านผู้ชมฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมของคลิปที่หนึ่งผมจำได้ว่าค่อนข้างประทับใจกับการที่ได้เห็นความหลากหลายของประเภทการ์ดเวทมนต์ที่มันอัญเชิญโทเค็นได้นะแต่ว่าพอมาเป็น part นี้ปุ๊บเออก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ที่มีโทเค็นในตัวของมันเองด้วยอะไรแบบนั้นนะครับความหลากหลายของยูกิโอแบบนี้แหละที่ผมชื่นชอบต้องเรียนรู้ต้องจำอะไรพวกนี้ไปแล้วก็ได้สนุกสนานกับเอฟเฟกต์ที่มันมีความหลากหลายแบบนี้ครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสนใจการ์ดใบไหนไหมเคยใช้การ์ดใบไหนบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ